สวัสดีค่ะ รอบรู้เรื่องโรคกับสครสิบสองในเดือนนี้ พบกับรู้ไว้ป้องกันโรคฝีดาษวานร หรือที่เราเรียกกันว่า เอ็มพ็อกซ์ นะคะ ซึ่งฝีดาษวานรเกิดจากเชื้อไวรัสตระกูลเดียวกับโรคฝีดาษหรือไข้ทรพิษ แต่มีความรุนแรงน้อยกว่า โดยผู้ป่วยจะมีไข้ร่วมกับมีผื่นตุ่มหนองตามร่างกายค่ะ โรคฝีดาษวานรสามารถติดต่อได้สองแบบนะคะ แบบแรกคือการสัมผัสหรืออยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสผิวหนังที่มีตุ่มผื่นหรือตรงกับแผลของผู้ป่วย การสัมผัสละอองฝอยขนาดใหญ่ จากการพูดคุยในระยะ หนึ่ง เมตร โดยที่เราไม่สวมหน้ากากอนามัย รวมไปถึงการจูบกับผู้ติดเชื้อค่ะ สำหรับในแบบที่สอง คือการติดเชื้อจากช่องทางอื่นๆ เช่น การสัมผัสของใช้ของผู้ติดเชื้อ สัมผัสสารคัดหลั่งของสัตว์ที่ติดเชื้อ หรือแม้กระทั่งหญิงตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อ ก็สามารถส่งต่อเชื้อไปยังทารกในครรภ์ได้ค่ะ อาการและระยะแพร่เชื้อของโรคฝีดาษวานร ผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการหลังจากได้รับเชื้อภายใน ห้าถึงยี่สิบเอ็ด วันโดยประมาณ โดยสามารถแบ่งอาการได้เป็นสองช่วงคือ อาการก่อนช่วงมีผื่น จะมีไข้ปวดศีรษะ เจ็บคอ ต่อมน้ำเหลืองโต ปวดหลังและปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะ สำหรับอาการช่วงที่มีผื่นแล้ว ผู้ป่วยจะมีอาการที่สามารถแพร่เชื้อได้มาก เริ่มจากมีผื่นแดงบริเวณร่างกาย และจะเปลี่ยนเป็นผื่นแดงนูน ตุ่มน้ำและตุ่มหนอง หลังจากนั้นจะตกสะเก็ดและหลุดลอกออกหมด ใช้เวลาประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ค่ะ วิธีป้องกันตัวเองจากโรคฝีดาษวานร หนึ่ง หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับผู้ที่มีผื่นสงสัย สอง หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์กับคนที่ไม่รู้จัก สาม ไม่สัมผัสตุ่มหนอง บาดแผลของสัตว์ที่ติดเชื้อ หรือซากสัตว์ป่า และเน้นย้ำให้รับประทานเนื้อที่ปรุงสุกเท่านั้น สี่ สวมหน้ากากอนามัยและล้างมือบ่อยๆ ห้า ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น หากสงสัยว่าติดเชื้อให้แยกตัวออกมา รีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยและรับการรักษาทันทีค่ะ หก แยกแต่ไม่ห่าง อยู่ร่วมบ้านกับผู้ป่วยอย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง แยกตัวไม่ใกล้ชิดหรือสัมผัสผิวหนังของผู้ป่วย สอง แยกรับประทาน ไม่ใช้จาน ชาม ช้อน แก้วน้ำร่วมกับผู้ป่วย สาม แยกซักผ้า ไม่ซักผ้าร่วมกับของผู้ป่วย สี่ แยกของใช้ ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้ป่วย ห้า แยกห้องน้ำ หากจำเป็นต้องใช้ห้องน้ำร่วมกับผู้ป่วย ให้ผู้ป่วยใช้เป็นคนสุดท้าย และเช็ดด้วยน้ำยาทำความสะอาดทุกครั้งหลังใช้งาน หก แยกขยะที่สัมผัสกับสารคัดหลั่ง เช่น เลือด น้ำจากผื่นหรือตุ่ม ให้ทิ้งในถังขยะติดเชื้อเป็นต้น แนวทางในการรักษาโรคฝีดาษวานร แบ่งเป็นผู้ป่วยที่มีอาการน้อยหรือมีอาการไม่รุนแรง จะได้รับการรักษาตามอาการนานประมาณ ยี่สิบเอ็ด วัน หรือจนกว่าผื่นหรือตุ่มจะตกสะเก็ดและหลุดลอกออกจนหมด สอง ผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงต่อโรครุนแรง หรือว่ามีภาวะแทรกซ้อน จะได้รับการติดตามและรักษาในโรงพยาบาล โดยจะได้รับยาเทคโควิริแมตเพื่อลดความผิดปกติรุนแรง หรือลดอาการแทรกซ้อนที่อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ สำหรับโรคฝีดาษวานร การป้องกันการติดเชื้อควรเน้นย้ำให้แยกผู้ป่วย จนกว่าผื่นตุ่มหรือแผลตกสะเก็ดจะหลุดลอกออกจนหมด จนผิวหนังกลับมาเป็นปกติ รวมทั้งให้เว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย และล้างมือบ่อยๆ เพื่อลดการรับเชื้อและการแพร่เชื้อค่ะ แล้วพบกันใหม่ในรอบรู้เรื่องโรคกับสครสิบสองสงขลา สวัสดีค่ะ